คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับในส่วนของหลัก10ล่าง2ตัวนะครับ ที่สูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับ โดยสถิติในสูตรนี้นะครับเรามาดูกันครับ โดยสถิติสูตรนี้นะครับ เริ่มเข้าเริ่มเดินดีนะครับ แบบไม่สะดุดเลยนะครับ ตั้งแต่1 กุมภาพันธ์ 63 นะครับ ก็ทั้งหมดก็ 21 งวดการคำนวณนะครับ เต็มๆนะครับ ไม่รวมงวดปัจจุบันนะที่เรา จะคำนวณกันนะครับนะแต่ว่าก่อนอื่นเราก็ มาดูสถิติก่อนถูกไหมก่อนที่จะนำเอาไปใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ดับหลัก10ล่างนะ2ตัวเลยนะนำ2ตัวไปตัด นะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ สูตรมันเริ่มเดินตั้งแต่1 กุมภาพันธ์ 63เลยใช่ไหมตั้งแต่ต้นปีเลยมาดูครับ1 กุมภาพันธ์ 1 กุมภาพันธ์ 63 นะครับ ที่ออก5 5 8 9 2 2 7 2ตัวละออก06นะครับ เรามาดูกัน เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่1กับคูณด้วย2 2คูณ2เป็น4 4บวก8เป็น4บวก2บวก2เป็น2คูณ2เป็น4 4บวก8เป็น12นะครับ ใส่2 2คูณ5เป็น10ใส่0ระดับ2และ0นะครับ ต่อมา16 กุมภาพันธ์ครับ16 กุมภาพันธ์ออก7 8 4 7 8 1 4 0 4 2ตัวล่างออก94นะฮะ เรามาดูนะครับ เลข2และเลข0ไม่ปรากฏในอันนี้ในสูตรของดับหลัก10ล่างนะครับสักครู่ กระดาษมาล่นนะครับเลข2และเลข0ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างนะครับ ตามทันนะครับอันนี้หลัก10ล่างนี้หลักหน่วยล่างนะ2และ0ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างนะครับต่อมาครับ16กุมภาพันธ์63นะครับ คำนวณได้เลข6และ0เลข6และเลข0ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างนะครับ ต่อมาครับ1มีนาคม1มีนาคม63 1มีนาคม63คำนวณเลข6และ0เลข6และเลข0ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างครับ ต่อมา16มีนาคมครับ16มีนาคม63ครับคำนวณออก16มีนาคม63คำนวณออกมาได้6เลข0ครับเลข6และเลข0เลข6และเลข0ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างนะครับ ต่อมาครับ16พฤษภาคมครับ16พฤษภาคม63คำนวณได้เลข8และเลข0เลข8เลข0นะเรามาดูนะครับ เลข8และเลข0ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างครับในงวดถัดมานะครับ ต่อมาครับ1มิถุนายนครับ5 2 10 10บวก8เป็น18ใส่8นะครับ8 5 40ได้0นะครับได้8และ0นะครับ เลข8และเลข0ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างนะครับต่อมา16มิถุนายน16มิถุนายน16มิถุนายน63คำนวณเลข6และเลข0เลข6และเลข0ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างนะครับต่อมา1กรกฎาคมครับ1กรกฎาคม63คำนวณได้เลข2และเลข0เลข2และเลข0ไม่พบในหลัก10ล่างนะครับ ต่อมา16กรกฎาคมครับ16กรกฎาคม63ครับคำนวณเลข2และเลข0เลข2และเลข0ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างนะครับ ต่อมาครับ1สิงหาคม1สิงหาคม1สิงหาคม63คำนวณเลข4และเลข0เลข4และเลข0นะครับเรามาดูไม่ปรากฏในหลัก10ล่างนะครับ ต่อมา16สิงหาคมครับ16สิงหาคมออก9 4 5 8 1 1 2ตัวล่าง88นะครับเลข4และเลข0ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างนะครับ16สิงหาคมครับ คำนวณได้เลข4และเลข0เลข4และเลข0ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างนะครับ ต่อมา1กันยายนครับ1กันยายนครับ1กันยายน63นะครับ ออก9 9 9 9 9 7 2 9 9 98นะครับหลักร้อยคูณ2 9 2 18 18บวก18บวก8เป็น26เศษ6นะครับ6คูณ5เท่ากับ30เศษ0นะครับได้ดับ6และ0นะครับ เลข6และเลข0ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างนะครับดูตามที่ผมชี้นะครับ 1 16 กันยายน 16 กันยายน 63ครับออก 2 4 4 0 8 3 2ตัวละ5 5 7นะครับเลข6เลข0นำกดนะครับ16 กันยายนครับหลักร้อยคูณด้วย2 0คูณ2ได้0 0บวก8ได้8นะครับใส่8 8คูณ5 8 5 40นะครับใส่0นะครับได้8และ0นะครับ1 ตุลาคมครับออก8 8 3 7 8 9 3 2ตุลา59นะครับเลข8เลข0ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างครับ คำนวณต่อครับ หลักร้อยคูณด้วย2 8 2 16 16บวก8เป็น16บวก16บวก8เป็น24ใส่4 4คูณ5เท่ากับ20ได้ดับ4และ0นะครับ16 ตุลาคมครับออก2 8 6 0 5 1 2ตุลาออก38นะครับเลข4และเลข0ดูนะครับเลข4และเลข0ไม่ปรากฏใน หลัก10ล่างเห็นไหมครับ16 ตุลาคม 63ครับ หลักร้อยรางวัลที่1คือเลข0 0คูณ2ได้0 0บวก8ได้8กับใส่8 8คูณ5เท่ากับ40ใส่0นะครับได้ดับ8และ0นะครับ ต่อมาครับ1พฤศจิกายน1พฤศจิกายน 63ออก506 404 2ตัวละออก40นะครับหลักร้อยรางวัลที่1คูณด้วย2 4 2 8 4 2 8 8บวก8เป็น16นะครับใส่6 6คูณ5เท่ากับ30นะครับได้6และ0นะครับ16 พฤศจิกายน16 พฤศจิกายน 63ออก972 661 2ตัวละออก46นะครับ หลักร้อยรางวัลที่1คูณด้วย2 6 2 12 6 2 12นะครับ12บวก8เป็น20ใส่0 0คูณ5ก็ได้0นะครับได้ดับ0และ0อันนี้6และ0ไม่ปรากฏในหลัก10นะ อันนี้ต่อมาคำนวณเลข0กับ0มาดูต่อ1 ธันวาคมครับออก100 994 2ตัวละออก84ครับ เลข0เลข0 2อันนะครับ ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างนะครับ ต่อมา1 ธันวาคมครับ100 994 2ตัวละ84ครับหลักร้อยรางวัลที่1คูณด้วย2 9 2 18 18บวก8ครับ18บวก8เป็น26 26ใส่6 6คูณ5เท่ากับ30นะครับได้ดับ6และ0นะครับต่อมา16 ธันวาคมครับ16 ธันวาคมออก201 303 2ตัวละออก70นะครับ เลข6และเลข0ที่เราคำนวณไว้ใช่ไหมไม่ปรากฏในหลัก10ล่าง นะครับหลัก10นะ ต่อมาเราดู16 ธันวาคม16 ธันวาคมออก201 303 2ตัวละ70ถูกต้องไหม เลข6และเลข0ไม่ปรากฏในหลัก10นำคำนวณต่อครับหลักร้อยรางวัลที่1คูณด้วย2 3 2เป็น6 3 2เป็น6 6คูณ8 3 2 6 6บวก8 4 6บวก8เป็น14ใส่4 4คูณ5เท่ากับ20ได้ดับ4และ0 4และ0นะครับ4และ0 16ธันวาคมแล้วก็มาดู17อ่ะ ที่ผัด กระดาษ ปิด โอเค17มกราคมครับ เมื่อกี้ได้ดับอะไรนะ4และ0ใช่ไหม4และ0ไม่ปรากฏในหลัก10ล่างนะครับ17มกราคม64ครับ384 395 2ตัวล่างออก15นะฮะ คำนวณต่อเลยนะครับ หลักร้อยคูณ2นะครับหลักร้อยคูณด้วย2นะ3 2เป็น6 6บวก8ครับ6บวก8คงที่6บวก8เป็น14ใส่4ไง4คูณด้วย5คงที่4 5 20ก็4และ0เป็นเลขดับ นะครับเอาไปตัดในหลัก10นะ4และ0ไปตัดในหลัก10นึกว่าถัดไปอันนี้หลัก10แบบนี้หลักหน่วย นะครับต่อมาเราก็มาดูในส่วนของงวด1กุมภาพันธ์ใช่ไหมแป๊บนึงกระดาษ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค หนีบกระดาษไปก่อน1กุมภาพันธ์ครับออก9 1 2 3 0 7 2ตัวละออก97ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราคำนวณได้ดับอะไรนะ4และ0ใช่ไหม4และ0ไม่ปรากฏในหลัก10นะครับถูกต้องนะครับต่อมา1กุมภาพันธ์64ครับ9 1 2 3 0 7 2ตัวละออก97นะครับ หลักร้อยรางวัลที่1คูณด้วย2 3 2เป็น6 6บวก8เป็น6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ใส่4 4คูณ5 20ใส่0ได้ดับ4และ0นะครับโอเคนะ ในจุดนี้ อันนี้เป็นสูตรของดับในส่วนของหลัก10ล่าง2ตัวนะครับเพื่อนำไปตัดเลขนะครับ เดี๋ยวสูตรระยะยาวผมจะย่อยลงสับกับสูตรระยะสั้นนะครับอันนี้ดับหลัก10ล่าง2ตัวนะครับเข้าแต่11กุมภาพันธ์63นะครับ21งวดการคำนวณนะครับโดยที่ไม่หลุดเลย นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยแชร์ลง Facebook แชร์ลงในไลน์ได้นะครับแก่คนที่รักตัวเลขจะช่วยตัดเลขไง นะครับค่อยๆดูนะครับดูทีละคลิปดูทีละขั้นตอนลองคำนวณดูได้นะฮะไม่ว่ากันนะครับจะได้เป็นการทวนในตัว กดแอดเฟซไปด้วยนะครับพูดคุยกันได้นะครับแนะนำทางเฟซดีกว่าผม ไม่ค่อย ชัดกับทาง ไม่ค่อยได้อ่านกับทางข้อความอันนี้เลยปิดถัดข้อความไว้นะครับถ้าสนใจก็ สามารถพูดคุยทางเฟซได้ครับ โอเคครับก็ค่อยๆดูกันไปนะครับทีละสูตรการคำนวณนะครับ ก็ใครรู้ก่อนดูก่อนนะครับก็มีโอกาสที่เลือกซื้อลอตเตอรี่ได้ รางวัลจริงๆเป้งๆก่อนใครนะครับ รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ